ครับอาจารย์รบกวนสอบถามหน่อยครับวัตถุมงคลหลวงปู่ญาท่านสวนเป็นอย่างไรบ้างครับน่าเก็บไหมครับขอบคุณครับยาท่านสวนนะวัตถุมงคลญาท่านสวนวัดนาอุดมอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับนะหลวงปู่ญาท่านสวนเป็นพระอภิญญา เป็นพระที่เก่งแล้วก็เป็นนักพัฒนาด้วยนะครับแล้วท่านเนี่ยวัตถุมงคลของท่านน่ะมีหลากหลาย อย่างนี้น่าเล่นนะวัตถุมงคลหลากหลายหมายถึงนะทั้งทั้งเนื้อหาพิมพ์ทรงองค์พระแล้วก็ความหลากหลายของราคาอันเนี้ยน่าเล่นเพราะว่าราคาไม่โดดเกินไปอย่างอย่างของเกจิเก่าๆอ่ะบางองค์เนี่ยราคามันสุดกู่ไปแล้วอ่ะนะแต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์โอ้โหราคามันแพงแต่อย่างของหลวงปู่ญาท่านสวนยังไงก็ยังมีราคาเบาๆให้เก็บนะหลักพันหลักหลักพันต้นๆนะหลักหมื่นนะก็ยังมีให้เก็บอย่างเนี้ยหลักร้อยก็มีนั้นเนี่ยผมว่าอย่างนี้เก็บได้แล้วน่าเก็บฮะนะน่าเก็บ นะหลวงปู่ญาท่านสวนเนี่ยสรีระสังขารมันไม่เน่าไม่เปื่อยด้วยนะ นะ น้องบิ๊กพระใหม่อาจารย์ครับทำไมพระตอนลุ้นแพงพอขายออกถูกจังครับ <laughs> เอานะเออนะอธิบายพระลุ้นกันหน่อยนะครับนะขอบคุณนะนะขอบคุณที่ท่านนะน้องบิ๊กพระใหม่อันเนี้ยผมว่าน้องบิ๊กก็อาจจะนะอาจจะเพิ่งเข้ามานะเข้ามาในวงการแล้วก็ก็ซื้อขายนะครับแต่ถามว่าน้องบิ๊กเข้ามาแล้วเนี่ยผมถ้าเข้ามานานแล้วก็ก็ก็ดีนะครับแต่ถ้าเข้ามาไม่นานนะแล้วเข้ามาทำอาชีพตรงนี้เนี่ย แล้วก็พยายามศึกษาไปเรื่อยๆแบบนี้ผมว่านะน้องบิ๊กนะอยู่ในอาชีพนี้ได้นะอยู่ในอาชีพนี้ได้แล้วก็นะบอกน้องบิ๊กถามว่าพระตอนนี้ลุ้นน่ะลุ้นแพงพอออกถูกจังนะคือจริงๆเนี่ยลุ้นแพงอ่ะไม่แพงหรอก นะราคาลุ้นน่ะไม่แพงลุ้นปกตินะ นะราคาลุ้นปกติที่น้องน้องบอกว่าลุ้นแพงเนี่ยแสดงว่าแสดงว่าน้องไปต่อจากเขามานะแต่ไปต่อจากเขามาเนี่ยนะมันลุ้นแพงแน่เพราะราคาปกติของงานลุ้นเนี่ยนะครับมันมีสองร้อยบ้างสองร้อยห้าสิบบ้างสามร้อยบ้างนะที่เป็นราคาลุ้นนะนะจะมีสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยก็แล้วแต่นะแต่ว่าราคามันก็จะอยู่ในราคาลุ้นนะขนาดนั้นแต่ว่าที่ราคาลุ้นที่น้องบอกว่าแพงเนี่ยแสดงว่าเขาบวกกันมานะเขาบวกกันมาแล้วการบวกแบบเนี้ยก็ผมบอกแล้วนะครับว่า ต่อไปคนอาจจะคิดได้มากขึ้นกับการจะซื้อลุ้นบวกนะถ้าบวกมาแล้วเนี่ยท่านต้องดูทิศทางว่าท่านจะขายได้ไหม นะท่านต้องดูลูกค้าไว้ก่อนที่ผมบอกไปอ่ะ นะท่านต้องดูลูกค้าไว้ก่อนว่าท่านมีลูกค้าไหมอย่างสมมุติว่า ราคาลุ้นเขาสามร้อยนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาขายหกร้อยนะหกร้อยเนี่ยของออกแล้วเนี่ยนะครับมาขายหกร้อยแสดงว่ามันเข้ากับที่ นะเข้ากับที่น้องบิ๊กถามเลยว่า ตอนลุ้นเนี่ยนะซื้อพระลุ้นเนี่ยมันแพงแต่เวลาขายออกเนี่ยมันถูก นะมันถูกนะมันจะเป็นได้สองนัยยะก็คือว่านะ ขายไปทั้งลุ้น กับแกะออกมาแล้วขาย ไอ้แบบเนี้ยชัดเลยครับนะมีถูกกับแพงกับแพงสะสมกันอยู่ปะปนกันอยู่นะถ้าแกะแล้วนะครับนะถ้าแกะแล้วเนี่ยจะมีถูกกับแพงปะปนกันอยู่นะครับเพราะพระลุ้นเนี่ยนะอีตอนลุ้นเนี่ยเขาลุ้นเนื้อ มันมีอัตราการเสี่ยงอยู่ นะครับลุ้นเนื้อมีอัตราการเสี่ยงมีอัตราการได้อยู่นะท่านอาจจะได้เนื้อหลักๆอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นถึงเนื้อเงินบางรายการมีสิทธิ์ถึงหน้าทองคำแล้วก็ทองคำ นะบางบางจุดเขาจะมีลักษณะอย่างนั้นไอเนี่ยนะลุ้นจะ ก็จะราคาตามที่คุณโดนบวกมาหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ถ้าแกะแล้วอ่ะ นี่แหละที่ผมบอกอ่ะ ว่าถ้าแกะแล้วเนี่ย ท่านต้องถามว่าไอ้เนื้อล่างเนี่ย เนื้อล่างเนี่ยมันขายบวกกันได้ไหมหรือราคามันไปอยู่ขนาดนั้นไหมถ้าสมมุติว่าราคาลุ้นเนี่ยลุ้นละหกร้อยที่ท่านซื้อมาเนี่ยเกิดแกะไปแล้วเนี่ยออกมาเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยนะครับทองแดงขายได้ในราคาหกร้อยไหม ถ้าขายได้ท่านเช็คได้ว่าเออทองแดงยังราคาหกร้อยหรือเจ็ดร้อยอยู่ท่านเหมาลุ้นมาได้เลยนะเหมาลุ้นมาได้ยังไงท่านก็ได้กำไรอยู่แล้วแกะออกมานะถ้าเป็นเนื้อทองแดงท่านก็ได้กำไรอยู่แล้วแต่ถ้าเนื้อทองแดงเขาไม่เล่นกันเนี่ยหรือว่าเล่นกันในราคา ราคาต่ำนะท่านแกะออกมาเนี่ยเกิดเป็นทองแดงขึ้นมาเนี่ยแล้วท่านไปซื้อลุ้นละหกร้อยท่านขาดทุนเห็นเห็นอยู่แล้ว มันขาดทุนเห็นเห็นอยู่แล้วแล้วก็จะขาดทุนนะอาจจะขาดทุนหนักกว่าปกติอีกด้วยเพราะราคาปกติมันอาจจะสามร้อยท่านอาจจะขายได้แค่สองร้อยห้าสิบ ไอ้ตรงนี้แหละท่านก็ต้องดูอะครับ แล้วมันก็เป็นอัตราเสี่ยงก็คล้ายๆกับการซื้อหวยเลยอะ คล้ายๆกับการซื้อหวยเลยท่านถูกท่านก็ได้เงินไม่ถูกก็ท่านก็เสียเงินฟรีไปเลย ก็อย่างนั้นน่ะ ก็เหมือนกันเนี่ยถ้าท่านท่านลุ้นเนี่ยก็เหมือนกับการลุ้นเนื้อน่ะนะท่านซื้อมาหกร้อยแต่ท่านเกิดว่าได้เนื้อเงินเนี่ยแล้วเนื้อเงินเขาเกิดว่าเขาเล่นกันแพงนะ สมมุติว่าเขาบวกกันเนี่ยเนื้อเงินเขาบวกกันแพงเนี่ยนะครับ นั่นไอ้นั่นน่ะท่านท่านท่วมอ่ะท่านอาจจะได้ มันก็เป็นอัตราการเสี่ยงของท่านนั่นแหละนะว่าท่านจะเอานะจะเอาแบบลุ้นเนี่ย ถ้าท่านคิดว่าท่านดวงดีนะมีสิทธิ์จะได้เนื้อเงินท่านก็เอาไปแล้วกันนะแต่ถ้าถ้าเปิดออกมาแล้วเป็นเป็นเนื้อธรรมดาธรรมดาท่านก็ยอมรับสภาพไป นะยอมรับสภาพไปก็เท่านั้นเองนะครับนี่ก็คืองานลุ้นที่เป็นอยู่ในปัจจุบันฉะนั้นถ้าท่านไม่อยากนะฮะ ไม่อยากจะไปลักษณะอย่างนั้นเนี่ยพอเขาบวกกันเนี่ยท่านก็ไม่ต้องเอาที่ครับ นะถ้าเขาบวกกันมาเยอะๆเยอะๆแล้วท่านก็ไม่ต้องเอาฮะ ถ้าท่านคิดว่าอัตราการเสี่ยงดวงท่านไม่ค่อยดีนะเปิดมาเจอแต่ทองแดง เพราะบางคนนี่นะครับนะเช่าไปยี่สิบลุ้นเปิดออกมาล่อแต่ทองแดงเข้าไปยี่สิบองค์ก็นะก็ช้ำใจแล้วครับนะสมมุติว่าองค์ละหกร้อยเปิดทองแดงมายี่สิบองค์เนี่ยนะแทบจะนะแทบจะซับ นะซับน้ำตาเลยอะนะก็ดูเอาหน่อยแล้วกันละครับว่าท่านท่านอยู่ในจุดแบบไหนนั้นเรื่องการงานลุ้นเนี่ย อาจารย์ครับขอสอบถามหน่อยครับขุนแผนออกรุ่นแรกของหลวงพ่อจรรุ่นอะไรครับนะหลวงพ่อจรเนี่ยรุ่นแรกนะจริงๆเนี่ยรุ่นแรกเขาเขามีนะผม รู้สึกว่าจะนะออกกับนะยอดขุนพลหรือไงเนี่ยนะครับรู้สึกว่ารุ่นแรกน่าจะเป็นพระยอดขุนพลนะนะนะออกมาแนวแนวพระขุนแผนจะเป็นพระยอดขุนพลแล้วก็จะมีขุนแผนอีกรุ่นหนึ่งนะแต่ที่ที่มีการผสมนะมวลสารพายกัญญาเนี่ยจะเมื่อปีห้าแปด นะห้าแปดก็จะมีนะรุ่นพายพายชุมพลสะดุ้งมารกับอันนั้นเนี่ยถ้าถือว่าเป็นพระขุนแผนยอดนิยมก็จะเริ่มจากจากยุคนี้นะฮะ เริ่มจากปีห้าแปดก็ขุนแผนนะสะดุ้งมารกับพายชุมพลนะนะนะตรงนั้น สร้างแบบหลวงพ่อรวยเยอะครับแบบหลวงปู่ทิมก็เยอะครับคือคือคือสองนะสองเกจิเนี่ยเป็นเกจิในดวงใจอะ ในดวงใจของวงการพระใหม่นะการสร้างพระเลยแหละ นะการสร้างพระเนี่ยยึดนะสองรูปนี้เป็นหลัก อยู่คนละยุคนะอยู่คนละยุคแต่ว่า นะทั้งสองรูปเนี่ย นะวัตถุมงคล มีความโดดเด่น แล้วก็ได้รับความนิยม สมัยเมื่อก่อนท่านรู้ไหมว่าเลดเนี่ยสมัยหลวงพ่อรวย เลดเขามีการทำมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ทั้งเลดทั้งแหวนเลยนะก่อนยุคหลวงพ่อรวยอีกนะครับแต่ว่ามีคนทำน้อยมากฮะ นะมีคนทำกันน้อยมากเพราะว่าต้นทุนค่อนข้างสูงแล้วก็นะเมื่อก่อนเขาไม่ค่อยนะไม่ค่อยจะนิยมเพราะว่าแหวนเนี่ยมันมีข้อจำกัดเรื่องของนิ้วของคนใส่ไซส์ที่ต้องเลือกแล้วก็นะ นี่ก็เหมือนกันนะครับนะเลดก็เหมือนกันเลดก็มีไซส์มีข้อมือของคนใส่นั้นบางคนเช่าไปก็ใส่ไม่ได้มันก็เลยมีปัญหาเขาก็ไม่ค่อยทำกันสักเท่าไหร่นะครับเสียงตอบรับไม่ดี แต่เลดมาโด่งดังอีกทีเนี่ยโด่งดังมากๆสมัยหลวงพ่อรวยวัตโก โด่งดังมาก แล้วคนหาเลดกันเยอะดังไปถึงต่างประเทศจีนนิยมเลดของหลวงพ่อรวยเลยทำให้เลดเนี่ยมีกระแส เลดเลยเป็นที่มาของเกจิรุ่นหลังๆต้องมีเลดกันแทบทุกองค์เลย นะจะมีเลดกันแทบทุกองค์แหละนะก็เหมือนกับเหรียญเจริญพรน่ะ นะเหรียญเจริญพรนะท่านจะเห็นไหมฮะเหรียญเจริญพรก็หลวงปู่ทิมนะครับลากลากมาตอนหลังเนี่ยมีเจริญพรหมดทุกองค์นะมีเจริญพรบนเจริญพรล่างเจริญพรกลางนะยังไม่มีเจริญพรขอบเท่านั้นเนี่ย นะครับหรือไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะเผลอๆเนี่ยผมไม่รู้อาจจะตกหล่นไปมีกเจริญพรขอบด้วยนะผมก็ไม่รู้นะหรือใครคิดอยากจะทำนะนะก็ทำได้นะครับน่าเจริญพรแล้วใส่ตรงขอบนะ นะตรงขอบเนี่ยนะเป็นเจริญพรนะรอบขอบเลยจะทำยากหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> นะฮะก็ก็ลองลองดูนะนะบางทีเนี่ยแบบตอนนี้มันหนีกันยากนะนะมันหนีกันยากแบบมันซ้ำไปซ้ำมานะครับนะซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาตอนนี้ก็หนีกันลำบากนะครับนะ คุณสำเริงสวัสดีครับคุณอนุชาสวัสดีครับคุณนัทสวัสดีครับคุณสุภกิจสวัสดีครับอาจารย์คุณสุรชัยสวัสดีครับอาจารย์คนพิษสวัสดีน้ำแข็งสวัสดีคุณแมนสวัสดีฮะ นะคุณสิทธิ์สวัสดีคุณอาร์ต นะถูกต้องครับอาจารย์คุณสุภสิทธิ์นะฮะคุณณัฐวรสวัสดีครับหนุ่มเมืองฟ้าแดดสวัสดีครับอาจารย์ธนภพ ไม่ยอมรับเท่ากับไม่พัฒนาอืมนะฮะใช่นะครับนะไม่ยอมรับเนี่ยเท่ากับไม่พัฒนานั้นเนี่ยคนที่ต้องการพัฒนาเนี่ยต้องฟังฮะ นะเหมือนบางคนที่เขาบอกว่าเขาเป็นหัวหน้าเนี่ยเขาจะฟังลูกน้องนะ นะถ้าหัวหน้าคนไหนอีโก้สูงไม่ฟังลูกน้องเลยเนี่ยนะครับการพัฒนาก็ไม่เกิดนะ เพราะบางทีเนี่ยนะสมองคนเนี่ยรุ่นใหม่ๆมันเหมือนคอมนะครับท่านรู้ไหม นะคนเรานี่เหมือนคอมพิวเตอร์นะ อย่างคนอายุมากๆอย่างผมเนี่ยคอมพิวเตอร์มันเริ่ม hang นะสมองก็เหมือนกันมันใส่ข้อมูลอะไรไปเยอะเยอะเยอะแยะมันจำไม่ค่อยได้แล้วมัน hang แล้วนะครับแต่ว่าเด็กใหม่ๆเนี่ยสมองเขายังไม่มีอะไรนะครับนะเหมือนคอมพิวเตอร์ที่ว่างอะนะพอใส่อะไรไปมันก็จำใส่อะไรไปก็จำใส่อะไรไปก็จำนั้นเนี่ยบางอย่างเราต้องยอมรับเด็กรุ่นใหม่เขาด้วยนะเวลาที่เขาแนะนำอะไรนะเราก็ต้องต้องเชื่อเขาบ้างนะตามเขาบ้างนะครับต้องเปิดกว้างฮะไม่ใช่ว่าเด็กนะเด็กเนี่ยจะใช้คำว่านะอาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ย นะไม่ได้ฮะจะมาบอกว่าเอ้ยอย่ามาเทียบฉันฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนนะน้ำร้อนเดี๋ยวนี้เด็กมันก็อาบมาเหมือนกันนะครับมันไม่ใช่ไม่อาบนะมันอาบตั้งแต่เด็กๆด้วยซ้ำนะแล้วน้ำร้อนเดี๋ยวนี้มันอาบฝักบัวฮะ สมัยสมัยคุณเนี่ยอาบน้ำร้อนมาก่อนก็จริงนะฮะคุณยังต้มอาบอยู่เลยบางทีใช้ฟืนอยู่เลยฮะ นะคุณยังใช้ฟืนต้มอยู่เลยนะหม้อยังดำปีอยู่เลยนะแต่ไอเด็กเด็กในยุคนี้เนี่ยมันอาบน้ำร้อนเนี่ยมันนอนแช่เลยนะ มันมันเปิดน้ำร้อนแล้วนอนแช่ในอ่างอ่ะ มันไม่ต้องจุดไฟมาต้มด้วยนะครับมันลงแช่มันเปิดน้ำร้อนแล้วมันนอนแช่ทั้งตัวน่าจะไปเทียบอะไรกับมันได้สมัยคุณเนี่ยยังโอ้โหยังต้มน้ำยังมาผสมกันอยู่เลยฮะนะต้มมากาหนึ่งต้องมาผสมไอ้นี่มันไม่ต้องผสมครับนะมันเปิดในอ่างนะเปิดสองขั้วนะน้ำอุ่นน้ำเย็นใส่ด้วยกันมันนอนแช่ นั่นจะการอาบน้ำร้อนในยุคปัจจุบันนะมันอาบได้เต็มตัวแล้วอ่ะมันแช่ได้เลยอ่ะนั่นท่านจะมาบอกว่าท่านอาบน้ำร้อนมาก่อนมันก็ไม่ได้นะครับยุคสมัยมันเปลี่ยนนะนะเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนท่านต้องฟังมั้งฮะนะฟังเด็กเขาบ้างนะครับนะ เพราะว่า ทุกทุกวันนี้ต้องบอกนะครับว่าวันเวลามันอยู่ข้างเด็กนะฮะอยู่ข้างคนที่อายุน้อยทำไมวันเวลาอยู่ข้างเขาครับท่านลองดูฮะ ชีวิตเขายังอยู่ได้ยาวกว่าท่านน่ะ นะท่านน่ะบางที <laughs> นะเดี๋ยวก็เดินไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้วนะคือเด็กเนี่ยนะวันเวลาของเขามันได้เปรียบมันอยู่ข้างเขาข้างเด็กนะครับนั้นเนี่ยท่านฟังฟังเด็กฟังอะไรเขาบ้างนะครับนะยุคยุคนี้มันยุคของเขามันไม่ใช่ยุคของท่านนะมันยุคของเด็กๆเขาอะนะ